หรือต่อให้มีโอกาสเข้าไปอัดแผ่น หรือมีโอกาสเข้าไปเป็นนักร้องในวงหมอลำ มันก็บ่แม่นว่าไผก็ดังได้เด้พี่น้อง มันไม่ใช่ว่าเข้าไปปุ๊บ สมมุติว่าเข้าไปสาวน้อย หรือเข้าไปปฐมหรือระเบียบอีหยังก็ตาม มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะดังได้ แล้วก็ใครจะมารักแบบนี้ได้ตลอดนะ ไม่ได้เป็นได้ทุกคนนะคะ ก็ต้องยอมรับในตัวน้องในจุดนี้ว่ามีคนรักน้องมากๆ เขาเพิ่นสิฮักด้วยสาเหตุอีหยังก็ตามล่ะ มันก็คือความรัก ต่อให้จะรักในสาเหตุอะไร มันก็คือความรักนะคะ รวมถึงแม่เวียงด้วย แม่เวียงก็ชอบ ไม่ได้ชอบว่าอะไรนะ แต่ว่ามักในความเป็นเด็กน้อย เด็กน้อยแล้วก็ เขาซื่อ เขาไม่ได้มีจิตใจที่แบบอะไร เขามีความซื่อ แล้วก็เขาหาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ส่ำนั้นมันก็เพอร์เฟกต์แล้วเด้
ข้างหลังมา
มันสุดยอดแล้วนะ เวียงว่ามันก็คือ บ่แม่นว่าอวยน้องหรือหยังดอก แต่ว่าในจุดที่น้องอ่ะ สมมุติเรื่องการร้องเพลงเนี่ย เวียงไม่แตะอยู่แล้วล่ะ เรื่องการร้องเพลงอะไร เพราะว่าบ่ได้เป็นคอมเมนเตเตอร์ แล้วก็บ่ได้เป็นกรรมการตัดสินไผนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการร้องเพลงเนี่ย เวียงเชื่อว่าตอนนี้น้องก็ใหม่ น้องก็ใหม่ เออ นั่นล่ะ เอาเรื่องการร้องเพลงเนี่ย เราไม่ได้เป็นคอมเมนต์ บ่แม่นคอมเมนต์หรอก บ่แม่นกรรมการที่จะไปบอกว่า น้องร้องเสียงจังอิหยัง ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วค่ะ ที่จะไปพูด วันนี้น้องใหม่ แต่ว่าวันข้างหน้า ทุกคนมีความใหม่หมด วันข้างหน้า ประสบการณ์ไหมคะพี่น้อง ประสบการณ์มันก็จะพาไปเอง แต่งเพลงให้น้องอุ๋งอิ๋งม่วนหลายครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ แต่งเพลงให้น้องอุ๋งอิ๋งคือแต่งไปตาม คืออันนี้พูดไม่ได้มีการอะไรเกิดขึ้นนะ เพราะว่าเวียงก็เป็นคนติดตามโซเชียลอยู่ แต่ว่าเราเคยไปเห็นคอมเมนต์ในคอมเมนต์ที่มันเป็นดราม่าเรื่องอะไรต่างๆ หลายๆ อย่างเนาะ ถ้าเด็กน้อยอายุเท่านี้ไหมคะ ความอดทนบ่ได้คือผู้ใหญ่อยู่แล้ว ความอดทนไม่ได้เท่าผู้ใหญ่ คืออยากเว้าผ่านบทเพลงว่า เออ อีหล่ายังเด็กน้อยอยู่เด้อ บ่ทันได้ใหญ่ จั่งซี้แหม บางเทื่อมันขึ้นเทิงฮ้าน มันก็มีแน่ล่ะ แบบว่าบ่สำบาย บ่อิหยังจั่งซี้ คือเราก็จะพยายามแบบจั่งซั้นนะ แต่ว่ายุคสมัยมันก็บ่คือแต่กี้เนาะ มันก็สมัยนี้มันมีกล้อง มีโซเชียล มันมีโทรศัพท์เข้ามาแบบมากขึ้น มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ็ดหยังลงไป ก็ด้วยความดังด้วย ด้วยความที่ว่าน้องดังนำ ก็เลยกลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นเนาะ ช่วงตอนนั้นนะคะ
ฟังมาทั้งหมดทั้งมวลเป็นจั่งใดนะครับ ความจริงจากปากพี่เวียงนฤมลว่าเป็นหยังนะครับ คือต้องแต่งเพลงเพลงนี้ขึ้นมาให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ และเป็นเรื่องที่น่ายินดีเนาะพี่น้องเนาะ แม่พี่เวียงนฤมลนะครับ เป็น FC เป็นแฟนคลับของอีหล่าอุ๋งอิ๋งด้วยความกตัญญูรู้คุณ ด้วยกิริยามารยาทของเด็กน้อยคนหนึ่งนั่นเองนะครับพี่น้องครับ เอาสวัสดีครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำ คนเบิ่งหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ และ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนครับผมพี่น้องครับ ขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำทั้ง 3 แพลตฟอร์มเนาะ อย่าลืมนะครับพี่น้องกดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมไปถึงกดติดตาม และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปเข้ามาได้พี่น้องครับ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดนะครับ ลองพูดลองคุยกันมาเบิ่งนะครับ เกี่ยวกับประเด็น เกี่ยวกับสิ่งที่นะครับพี่เวียงนฤมลนะครับ ได้พูดถึงอุ๋งอิ๋งไว้ข้างต้น ว่าอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กแบบใดเป็นหยังนะครับ เวียงนฤมลถึงได้มาแต่งเพลงนี้ให้กับเพิ่น เพราะพี่เวียงนะครับ ก็คือคนหนึ่งนะครับที่ติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งตั้งแต่มื้อแรกที่เข้าวงการมาเนาะพี่น้องเนาะ พี่เวียงมันก็อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ จนแม้กระทั่งนะครับ เกิดความสงสารเด็กคนหนึ่งเมื่อเจอกับแรงกดดันต่างๆนะครับ กับเรื่องราวต่างๆในชีวิตนะครับ เด็กน้อยก็อย่างที่เฮาฮู้นะครับ อายุ 16 ปี ณ ตอนนั้นนะครับ ได้มาเจอกับเหตุการณ์เนาะ เรื่องราวสิ่งเลวร้ายในชีวิตนะครับ แต่อุ๋งอิ๋งก็ผ่านมาได้นะครับ ซึ่งพี่เวียงนฤมลก็ได้แต่งเพลงนะครับ อย่างที่เฮาเห็นนะครับ อย่างที่เฮาได้ยินนะครับ ร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ณ มื้อนั้นนะครับ แต่ที่ดีข่าวดีไปกว่านั้นนะครับ คือการที่นะครับแม่คุณเวียงนฤมลหรือพี่เวียงนฤมลเนี่ยนะครับ มากลายเป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ่งหาได้ยากนะพี่น้องนะ ว่า ผู้ใหญ่ระดับนี้นะครับสิได้มาเป็น FC ของน้องเนาะ ด้วยความฮักความแพงที่เพิ่นมีต่ออีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นเองพี่น้องครับ และอุ๋งอิ๋งก็มีพี่เวียงนฤมลเป็นไอดอลนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มีแต่เรื่องที่น่ายินดีเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งผมนะครับได้ยินจากปากผู้เป็นศิลปินไอดอลของคนหนึ่งนะครับ ผู้เป็นศิลปินดังอยู่ในค่ายดังเนาะพี่น้อง เป็นศิษย์เอกของครูสลาเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องครับ อยู่ใกล้ชิดครูสลามาพูดถึงอีหล่าแบบนี้นะครับ ผมรู้สึกดีใจ ปลื้มใจนะครับ แต่ต่อจากนี้ไปนะครับ ผมก็สิได้ติดตามกระชั้นชิดนะครับ ติดตามเวียงนฤมลต่อไปครับ ให้ใจกับอีหล่า เฮาก็ให้ใจคืนเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมในนามแอดมินคนมักหมอลำก็เป็นกำลังใจให้ทางด้านคุณเวียงนฤมลเนาะ ขอให้ได้มาพบมาพ้อกันอีกกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ และหนังคายอ้อที่จะเกิดขึ้นเร็วๆ นี้นะครับ อยากให้มีเวียงนฤมลมาร่วมแสดงด้วยเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเห็นด้วยนะครับ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ผมมีอย่างหลายมากไปกว่านี้นะครับพี่น้องครับ มีแต่เรื่องที่น่ายินดีนะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามชมครับ สวัสดีครับ
เพลงนี้แต่งให้สำหรับเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งโดย
เฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เพราะว่าคำอาจสิบ่สวยงามปานใด แต่ว่าแต่งออกจากใจค่ะ ขอบคุณหลายจ้า ที่ฟ้าเพิ่นพามาเจอ ดีใจจนว่าแอบเพ้อ น้ำตาเอ่ออยู่บนเวที เด็กน้อยผู้หนึ่ง ย่างตามฝันจากบ้านหลายปี จนว่ามาฮอดมื้อนี้อีหล่ามี FC คอยเติมแฮงใจ ส่งมอบมาลัย กำลังใจบ่เคยสิจาง บางเทื่อบ่ถืกใจบ้าง หลายอย่างต้องขออภัย